ชิคาด้า ชิคาด้าอาจออกเสียงว่า ซิเคดะ ตามสำเนียงอเมริกัน คำนี้แปลว่าจักจั่น หลายคนจึงมักเรียกว่า ตลาดจักจั่น ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ปากซอยหมู่บ้านหนองแก ก่อนเข้าหมู่บ้านเขาตะเกียบ โดยที่ตลาดแห่งนี้จะเปิดเฉพาะวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ภายในแบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือ ศิลปะโหมด ศิลปะในร่ม ศิลปะแห่งพระราชบัญญัติ และศิลปะการรับประทานอาหาร โซนศิลปะโหมด คือบริเวณสำหรับการขายและการซื้อสินค้า รวมทั้งศิลปะงานฝีมือ เสื้อผ้า ของตกแต่งบ้าน และของที่ระลึกตาหัวหินต่างๆ โซนศิลปะในร่ม มีลักษณะเป็นบ้านสีขาวตั้งอยู่กลางสวน ใช้เป็นหอศิลปะ จัดไว้ให้ผู้ชื่นชอบงานศิลปะ สามารถมาเพลิดเพลินไปกับการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายหรือภาพวาดและอื่นๆ โซนศิลปะแห่งพระราชบัญญัติ เป็นอัฒจันทร์คอนเสิร์ตสำหรับศิลปะการแสดง ให้นักท่องเที่ยวได้ชมศิลปะการแสดงต่างๆ เช่น เพลง การละคร เต้นรำ เป็นต้น ลึกลงไปอีกมุมหนึ่งของตลาดคือ โซนศิลปะการรับประทานอาหาร เป็นลานสำหรับขายอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ อาทิเช่น ข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัด และผัดไทย นอกจากนี้ที่ชิคาด้ามาร์เก็ตยังมีอาหารจากภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ หรือจะเป็นอาหารจากญี่ปุ่น และพาสต้าจากอิตาลีอีกด้วยเช้านี้ทานอะไรกันดีคะ?